ผู้ขี่สูสีอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นนะครับอย่าดูมวยเพียง3ยกนะครับยิงเพชรยินดีแล้วที่ต้องดูให้ครบ5ยกครับามาดูคู่นี้กันก่อนดีกว่าครับมาแล้วครับยกสามนี่เริ่มจะเร็วขึ้นโอ้โหแทงเข่าลูกนี้นะครับทางด้านของศิลธรรมเรียกว่ากระโดดแทงดื้อเลยนะครับเอาซายนาวีศิลธรรมอาสนาวีไปองศิลธรรมบูแล้วสมบทบูแล้วแรมโบบุดบดบูเอายังตีไม่ได้ตัวใหญ่ต้องเดินนะครับ ราะว่าไปยืนคุยนี่จังหวะฝีมือเนี่ยจะเป็นกรองนาวีครับต้องอาศัยช่วงอาศัยความใหญ่ครับตีได้ไหมตัวใหญ่ล็อกดูสอดมาไม่อยากอยู่ใกล้เลยครับนาวีบอกไม่อยากอยู่ใกล้ตัวใหญ่แบบนี้เนี่ว่าสลับไปเรื่อยนะครับทางด้านของนาวีนี่ซ้ายดีขวาทีไม่ยอมเป็นเป้านิ่งนะครับโอ้โหแต่ว่าโดนศิลธรรมขยับก็ไปออกแข้งขวาแล้วนะครับนาวีก็โต้คืน้วยแข้งซ้ายเหมือนกันเล็กก็จริงนะครับแต่ว่าไม่ยอมเสียเปรียบเลยมีโต้ตลอดโอ้ดอกนี้นี่เตะนี่ถึงกับ เสียศูนไปเหมือนกันครับอา้าวติดไปติดไปศิลธรรมอย่าช้าอย่าช้าดึงขึ้นเรือไม่ทันอา้าวนาวิโยกโยกโยกอ้าวซ้ยยายซ้ยายโอ้ไมซ้ายไปซ้ายเสีรูว่ากังวันเล็กอา้าวซ้ายไปอีกแต่คู่นี้ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ครับแม้ว่ารูปร่างของศิลธรรมกางเกงสีน้ำเงินจะใหญ่ครับแต่ว่าเอาแหมหมัดแข็งโอ้ยโ,โดนก้านคอไปหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่ายังยืนอยู่ได้ครับ เรียกว่าประมหารไม่ได้เลยนะครับนาวีนี่สายตกนิดเดียวนี่โดนก้านคอเลยเพราะแข้งขวานี่เขายาวเหลือเกินนะครับทางด้านของศิลธรรมยกไปแต่ละทีนี่โอ้โหเห็นชัดครับเอาละครับถือว่าไม่ใช่งานง่ายของนาวีที่ว่ากันว่ากระดูกดีแล้วนะครับเพราะว่ามาเจอสดเจอใหญ่อย่างทางด้านของศิลธรรมอยับไปเรื่อยครับสั้นกว่าต้องเตะก่อนเอาศิลธรรมเข้าใกล้ไปอีกบดบดเอาทีบ นาวียกสั้นจังวะเอาซ้ายไปอโอ้โหคูห่นี้นี่ของดีเลยครับยกสามที่ใส่กันเต็มแล้วครับอ้าวแข้งซ้ายหมัดมา,มาเอาละครับเดินต่อน,นะครับศิลธรรมตัวใหญ่รูปร่างแบบนี้ถอยไม่ได้ครับเดินมา,มาพยายามจะหักเหลี่ยมไม่ล้มซ้ายไปครับนาวีรุดเร็วนะครับนาวีส่วนศิลธรรมนี่ได้ลำลำโตโตครับเรียกว,ว,ว่าใหญ่จริงๆนะครับเดินขยับเข้าไปเรื่อยแล้ว เอาละครับพยายามจะเบียดเข้าไปมีแข้งขวานําไปก่อนแต่ว่าถ้ามาโดนแข้งซ้ายของนาวีเยอะๆนี่ก็เป็นเรื่องยุบได้เหมือนกันนะครับเอาละครับแต่ก็ไม่สนครับตอนนี้นาวีนี่ไม่ยอมปะทะด้วยเสียเปรียบครับพยายามจะขาดซ้ายแล้วก็มีหมัดสลับเอาเขาใกล้ไปเรื่อยศิลธรรมนะครับออาหมดยกระคังหมดยกก่อนนี่นะครับซ้ายเริ่มทํางานแล้วครับนาวี ออกได้แม่นนะครับแล้วก็โอ้โหรุนแรงด้วยซ้ายซ้ายอย่างเดียวครับยกนี้ออกมาศิลธรรมนี่เดินช้านี่ก็จะโดนซ้ายแะครับต้องพยายามเบียดเข้าหาเอาละครับนี่นะครับมีหมัดนาไปก่อนโอ้โหแล้วก็แงทงซ้ายลูกนี้สวยเรียกว่าอาวุธมวยนี่ครบเครื่องจริงๆนะครับทางด้านของศิลธรรมอ้าวนาวีสั้นนะครับแต่ว,ว่าสมองดีแล้วก็ซ้ายนี่แกก็คอยเลาะเล็มหลุดเลอหลุดเลอเอ,เอาเอาอีกศิลธรรมเข้าใกล้ไปเสียไปเสียไป นายนายต้องสิลธธรรมสิโอ้โหนายนี่แม่หยกน้ากลัวเลยนะครับจังหวะยกมาแต่ละครั้งนี่ลิ้นปีลิ้นปีอย่างน้อยครับนายจังหวะจับแม้แต่ดูจังหวะล็อกนี่นาวีตัวเล็กก็ไม่ได้เสียเปียบอะไรมากมายนะครับจังหวะจับไม่ได้เสียเปียบครับไม่ว่าจังหวะล็อกนี่แข็งแรงนะครับของนาวีครับเป็นรองเบียงรูปร่างช่วงชกเท่านั้นแหละครับเอานะครับดูเบียดโอ้โหโดนสอกครับเอาทงมาที่ศอกสวนเลยนะครับทางด้านของราวี นาวีนะครับเอาละครับเบียดเข้าไปตอนนี้เริ่มเริ่มได้ใจแล้วครับนาวีาวเบียดล็อกในโอ้โหแต่โดนลูกขวางครับยาวจริงๆรับขวางแล้วแทงสวยครับแม่น้ําหนักนี้นะครับแต่ว่ารูปร่างดีแล้วเินศิลธรรมนาวีสร้างจังหวะก่อนพลาดไม่ได้ซ้ายเตะโอ้โหเตะฝังแข้งเลยสั้นแต่หมัดไปอีกแล้วโอ้บูเลยทีเดียวอนุมานบูแล้ว เรามาศูนย์ความขวัญก็เอาด้วยเอาทุกอย่างเอาเอาอะไรอะไรครับไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับเมื่อวานจําได้ไหมแม็กนัมโอ้สามยกนี่พระเอกเลยครับแม่ไปไปรับแข้งซ้ายแบบนี้แหละครับห้ามรับเยอะเลยนะครับโอ้ถ้าโดนไปที่เดิมซ้าไปซ้ามานี่อาจจะยุบได้ครับเรียกว่าโดนซ้ายไปเยอะๆทาท่าจะถอยเหมือนกันนะครับทางด้านของศิลธรรมขอบอกแล้วครับสายนี่แรงหลือเกินนะครับนาวีเสียเปียบรูปร่างก็จริงแต่ซ้ายนี่แม่นรอมาดูกันนะครับว่าศิลธรรมจะเบีย อยู่ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ายุบย่นนิดเดียวนี่โอ้โหถึงแพ้ได้เลยนะครับตรงนี้ตลอดอ้าวศิลธรรมนาวีแม่นาวีอุ้ยโอ้โหซ้ายแม่กะตีเขายาวเหลือเกินเพราะว่าแข้งขาก็ยาวด้วยนะครับยกนี้อ้าวยกสี่แล้วเสียไปอีกเสียไปพยายามจะเดินชวนทะเลาะบ้างนะครับนาวีแต่ว่าเดินแล้วก็ยังยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับหมัดมาครับ วงในดูจังหวะสอดยัดเข้าไปตีโอ้โหแกคืนมาครับศิลธรรมหากมาล้มไม้ไม่ล้มครับหมดยกที่4ครับเดี๋ยวกลับมาเดินเดินหวังจะบวกแล้วครับหวังจะพลิกเกมให้ได้ครับช่วงปลายยกนี้โดนเข่าเยอะไปหน่อยครับครับหรือว่าต้นยกที่4ี่ทำได้ดีนะครับออกหมัดแล้วออกแข้งแต่ปลายยกนี้ไปปล้ำนะครับทำให้เสียเปรียบ เอาละครับต่ยกนี้ออกมานี่ทางด้านของศิลธรรมก็ไม่อยู่ห่างเหมือนกันปล้ำในคุมเกมเอาไว้นะครับก็ปล่อยให้ทางด้านของนาวีนี่พยายามจะเปียนเข้าไปโอ้แต่โดนแข้งขวานี่สกัดเอาไว้โอ้โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนนะครับหมัดซ้ายนะครับเอาละครับตอนนี้โอ้โหเอาละครับมาเลยครับตอนนี้ทางด้านของนาวีเริ่มแรงขึ้นมาแล้วครับเอาเอาเอาถูกวิธีแล้วครับมาออกมาแบบนี้ถูกวิธีแล้วครับตัวเล็กต่อยตัวใหญ่น้ํากระจายเลยครับน้ำหมิงครับเอามาดูซ้ายนะครับของ เสียรธรรมน้ำเงินนะโดนหมัดเอานาวีเข้าเข้าเข้าซะเอาขวามาก่อนออกครับซ้ายไปแต่ซ้ายมีเตะเตะเตะแล้วก็ต้องติดนะครับเพราะศิลธรรมกระสูงเกิดเอาดิครับก็ต้องพยายามกันต่อไปนะครับเวลายังเหลือนะครับอีกหนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีนะครับให้ทางด้านของนาวีนี้ได้ลุ้นน่าจะสาหมัดอย่างเดียวแต่ดูว่าเรี่ยวแรงก็เริ่มจะอ่อนล้าลงไปเหมือนกันนะครับทางด้านของนาวี ลอยให้ทางด้านของศิลธรรมนี่พยายามจะคุมเกมอะไรครับอะไรหล่นครับฟันยางครับของนาวีครับจังหวะต่อยแล้วก็อาจจะอ้าปากกว้างไปนิดนึงนะครับเวลายังเหลือนะครับอีกหนึ่งนาทีเศษครับนาวีโดนไม่โดนครับโดนไม่รถหมานี่ครับโอ้โหถือว่าเคี่ยวเลยครับศิลธรรมพอรู้ว่าตัวเองได้เปรียบนี่ ดิสเบรกไว้ก่อนครับไม่อยากอยู่ใกล้ทีไว้ก่อนตอนแรกๆนี่อยากอยู่ใกล้นะตอนนี้ไม่อยากอยู่ใกล้ซะแล้วครับไี่ว่าวงไหน,นีนเพอปล้ำคุมไว้เลยนะครับเอาล้ครับมาดูกันนะครับว่าอีก50วินาทีที่เหลือทางด้านของนาวีซึ่งพยายามจะเอาแล้วครับทั้งศอกทั้งหมัดนี่ตรงมีอะไรนี่ตรงงัดออกมาให้หมดแล้วนะครับถึงตอนนี้ก็อยู่ที่ทางด้านของนี่แหละครับมวยรุ่นนี้รุ่นเล็กๆนะครับในอดีตที่ผ่านมามีใครบ้างม,มีท่านแสนเหลี่ยมเมื่อรุ่นบางคล้าน้อย ฟ้าคำรามฮนุมานรักน้อยจริญเมืองหรือแม้กระทั่งรักเล็กชูตินาวีนี่นะครับในเรื่องมวยและต้องยกให้เลย,เยประธานบริษ,ษัทนะครับคุณวิรัตวชีระรัตนวงศ์เสนาแล้วก็ตอนนี้หนุ่มบดนีสารต่อโอ้โหสุดๆในเรื่องคู่มวยจะเป็นมวยไทยมวยเพศโอ้ไปชกต่างประเทศเยอะว่าในเรื่องการมองมวยหรือว่าอ่านอะไรก็มีอะไรมีหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ข้อสําคัญนักมวยต้องขยันด้วยนั้น ในเรื่องมือโอ้โห,โโหคู่แรกวันนี้นะครับรูปร่างก็ผิดกันนะวางกันเถอะหมดยกสุดท้ายรอนิดนึงายแดงคือนาวีนะครับน้ำเงินศิลธรรมรอกรรมการบนเวทีก่ดนรงนำง้ำวงนะเมือนเส้างามดอกขัใต้รับจากสุบดดิเ็ชแก้ววงวิสุทธิ์ยิ่งอุปการแล้วก็ข้ามฝั่งไปที่เกลื่องใกล้ เอาเขี้ยนะตามตาที่เห็นน้ำเงินนะครับน้ำเงินศิลธรรมนะครับนายกเพรมข่างมาเดือชนะนาวีนะครับออเล็กซด